ผมพ่อ
ลูกครับ
เล่นเกมครับ เอาละช้าไปวันหนึ่งแต่ยังไง
มา
Hey, Pete.
ต้องลุยอ่าฮะ
I'm working on a college application, and
มาเลยครับซับไทยผมกำลังเขียนเรียง ความ
it says I gotta tell them about myself.
สมัครเข้ามหาวิทยาลัยและหัวข้อเกี่ยวกับ
จัดไป
เรื่องตนเอง
More like sell yourself.
ที่จริงคือโฆษณาตัวเอง
It's the worst.
อันนี้แหละแย่สุด
You got any advice?
มีคำแนะนำอะไรไหม
Well, take me.
งั้นก็ลองดูของฉันนะ
Hi,
ส
I'm Peter Parker.
วัสดีครับ ผมชื่อ ปีเตอร์ปาร์เกอร์อายุ
I'm twenty-five years old,
ยี่สิบห้าปี
I have a bachelor's degree in biophysics,
ผมจบปริญญาโทด้านฟิสิกส์ เอ้ยปริญญา
and I'm in love with the greatest woman ever,
ตรี
<laughs>
เอาไม่เป็นไร ด้วย
Humble brag.
who is the best journalist in this city.
โมนี่เนียนเลย สินะ เธอเป็นนักข่าวที่เก่งที่สุดในเมืองนี้
Word.
จ
Go M J.
ริง เอ็ม เจเจ๋งสุดๆ
I try to live up to the example set by the other greatest woman ever,
ผมก็ พยายามใช้ ชีวิตตามแบบ อย่าง ผู้หญิงที่วิเศษอีก คนนึง
my Aunt May.
Humble brag again.
คนนั้นคือป้าเมย์โมเนียนอีกแล้วให้ตาย
Damn.
And a while back, I was bitten by a radioactive spider and got superpowers.
แล้วก็เมื่อหลายปีที่แล้วผม ถูกแมงมุมกัมมันตภาพรังสีกัดเลย ทำให้มีพลังเหนือมนุษย์
I can't put that in my essay.
ผมพยายามอ่ะเหี้ย
Hey, I'm laying the track as I drive the train.
อ่าไม่เป็นไร
<clears throat> I've used my powers to help the city and stop a lot of people who wanted to hurt it.
ผมได้ใช้ พลังและช่วยปกป้องเมืองนี้ และหยุดยั้งพวก ที่มันจะทำร้ายเมือง
Like my mentor, Doctor Otto
อืม
อย่างที่ปรึกษาผม
Octavius.
ดร ออกโต ออกเตเวียส
His lab got shut down by an old colleague,
ชื่อ
เขาถูกโน แมนออสบอร์นที่เป็นเพื่อนอดีตเพื่อนร่วมงานสั่ง
Norman Osborn. Otto retaliated by releasing a bioweapon.
ปิด ออตโต้เลยแก้แค้นด้วยการปล่อยอาวุธ ชีวภาพ
In the end, I managed to stop Otto,
และใน ที่สุดผมก็สามารถหยุดยั้งออต โต้ได้
but not without great cost.
แต่ราคาที่จ่ายมาก็แพง มาก โอ้ป้าเม
That was pretty good.
ตาย
ถูก
เรื่องราวใช้ได้เลยล่ะ
But
แต่ ว่า
I'm no Peter Parker.
ผมไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์จริงๆ
Exactly. You're Miles
ก็ใช่ไง
ชื่อ
Morales.
นายคือไมล์โมราเลส
You're seventeen years old and a student at Brooklyn Visions Academy.
นายอายุสิบ เจ็ด และก็อยู่โรงเรียนบรุกลิน
What else?
วินชั่น มีอะไรอีก
I guess I
เอ่อ ผมก
<clears throat> help out with my mom's work in Harlem every now and then.
็ ช่วยงานแม่ที่เฮาส์เลมอยู่เรื่อยๆ
She's Councilwoman Rio Morales.
เธอ คือสมาชิกสภาเลโอโมราเลส
And
และผมก็ชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
there is a girl I like who's spectacular and inspiring,
ที่เป็นคนพิเศษและเป็นผู้สร้างแรง บันดาลใจ
and I think is one of the best artists in the city.
เฮ้ยหน้า มันเปลี่ยนปะวะ
ศิลปินเก่งมันโตขึ้น
And
และ
I
ผมก็ถูก แมงมุมกัมมันตภาพรังสี
also got bitten by a radioactive spider that gave
กัด
ชื่อ
me superpowers.
ทำให้มีพลังเหนือมนุษย์
I learned how to be a Spider-Man from the O G.
ผมเรียนรู้การเป็นส ไปเดอร์แมนจากแมงจากสไปเดอร์แมนรุ่น พี่
But I learned how to be a hero
แต่ผมเรียนรู้ เรื่องการเป็นฮีโร่จากพ่อผม
from my dad. He was killed by Martin Li
อ๋อเออลืมเลย ใช่พ่อมัน
พ่อถูกมาร์ตินลี ฆ่าตาย
in the City Hall bombing.
ในเหตุการณ์ระเบิดศาลากลาง
The good I try to do every day
ความดีที่ผมพยายามทำ อยู่ทุกวัน
is the good my dad planted in me.
เป็นสิ่งที่พ่อผมปลูกฝังมา
But it's been hard.
แต่มันยากจริงๆ นะ
Even with superpowers, sometimes we can't save the people we love,
ถึงจะมีพลังเหนือมนุษย์ แต่บางครั้งเราก็ช่วยคนที่เรารักไว้ไม่ ได้
no matter how hard we try.
แม้ว่าจะพยายามขนาดไหน ก็ตาม
A hero is someone who doesn't give up, though.
แต่ฮีโร่ไม่มีวันยอมแพ้เว้ย
And I don't plan to.
ผมเองก็เหมือนกัน
I don't know, man.
เฮโจไม่รู้สิ
I can't talk about me without talking about Spider-Man.
ผมเขียน เรื่องตัวเองโดยไม่พูดถึงเรื่องสไปเดอร์แมนไม่ได้หรอก
Sure you can. You just have to...
ได้สินายแค่ต้อง
Uh...
เออ
Yeah, why don't you just start another draft?
จริง ด้วยนายลองแต่งใหม่ดีไหม
โอ้เฮียอย่างเท่ครับอ่าโอเคเข้าสู่ภาคสองครับเขาสรุปเรื่องราวของสไปเดอร์แมนหนึ่งแล้วก็สไปเดอร์แมนไมโมเรส
ภาค แมนไมล์โมราเลส
โอเค
เริ่มเกมใหม่
ไปลุยกันเลยครับ
สองปีก่อน โหโนแมนออสบอร์น
อ๋อภาคหนึ่งมันจบที่ตรงนี้ป่ะ
ใช่กับแฮร์รี่ออสบอร์น
และออซซี่ออสบอร์นมีไหม
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มี
Ready.
เราพร้อมแล้ว
Are you good?
ลูกโอเคไหม
Promise me something.
สัญญากับผมอย่างหนึ่งได้ไหม
Anything.
ได้ทุกอย่างเลย
If this doesn't work,
ถ้านี่ไม่ได้ผล
take me out.
ก็จัดการผมเลยนะ
It'll work.
มันจะต้องได้ผล
I don't have a lot of time left.
ผมเหลือเวลาไม่มาก
I want a chance to say goodbye.
ผมแค่อยากมีโอกาสบอกลา
แสดงแม่งจะให้เวนอมเข้าสิง เมีย
I'm not going to lose you.
พ่อจะไม่ยอมเสียลูกไป
อ่า
I will never
พ่อไม่มีวันปล่อยให้ลูก ตายเด็ดขาด
let you go.
เฮีย
เหี้ยแม่งเป็นแล้วนี่หว่า พ่อมันเป็นไอตัวเวนอมอยู่แล้วฮะ และไอ้ตัวนี้ใช่ไอตัวกรีนไอ้นั้นมากรีนกอบบิน
เกรีนกอบบินใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ที่จริงมันควรจะเป็นกรีนกอบบินดิมันไม่ควร มันไม่ควร
มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ได้ไงวะ
งงเหมือนกัน
พ่อเป็นกรีนกอบบินถูกไหมไอ้ที่ขี่ยานคริสตันอะไรโมเมนต์มา
ใช่ อืม
เอาปัจจุบัน
ชั้นเรียนส่งเสียงเจียวจ้าวด้วยโอ้โห
อืม
เป็นไงบ้าง
We have a bell for a
อ่า
เราไม่ได้ติดตั้งเสียงกริ่งไว้เลย
reason. Take your seats.
กรุณาไปนั่งที่ เจ๊คนนี้ไม่ได้พูดนะเจ๊คนนี้เป็นใบ้
ชื่อ จริงนะ
จริงมาแล้วครับ
เอ้ย
เฮียปีเตอร์
เอ้ยนี่รุ่นใหญ่
Good morning, class.
สวัสดี
เว้ย
We have a new teacher joining us today.
ทุกคน วันนี้เรามีครูคนใหม่มาสอน
เฮ้ยเป็นครู
Hi.
อ๋อเนี่ยอาจารย์คนนั้น
สวัสดี
My name's Pete,
อาจารย์คนนั้นเป็นใบ้
ฉันชื่อปีเตอร์
Mister
เออฉันชื่อปีฉันชื่อพีทเออ
Mister Parker. Uh,
หมายถึงปีเตอร์
and we are all very lucky today,
วันนี้พวกเราทุกคน โชคดีมากเลย
because this is physics class, and physics is awesome.
นะเพราะนี่คือคาบฟิสิกส์และฟิสิกส์นะโคตรจะเจ๋งเลย
เจอ
ขอเสื้อ ไม่เนียนเนี่ยเคยสงสัยกันบ้างไหมทำไมแมลงและก็นก
Ever wonder how some insects and uh, birds, reptiles can just
และพวกสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดถึงวิ่งบนผิวน้ำได้
run right across a pond? Two words.
สาม พยางค์เลยแรงตึงผิว
Surface tension. Bathroom!
ขอห้องน้ำครับ
Okay.
โอเค
มันรู้แล้วมีมีเรื่องงานเข้าแน่งานเข้าแน่
Now, surface tension is all about cohesion.
ทีนี้แรงตึงผิวสัมพันธ์กับแรงยึด
Hmm?
เหนี่ยว
Now, in equation form, surface tension,
ถ้าจะเขียนเป็น สมการแรงตึงผิว
อืม
gamma, can be calculated
เขียนแทนด้วย
as the force exerted parallel to the surface of a liquid,
คำนวณได้ จากขนาดของแรงที่ขนานกับผิวของของเหลว
F,
เขียนแทนด้วยตัว F
divided by the length,
หารด้วยความยาวของผิว
L,
สัมพันธ์
of the line over which the force acts.
เขียนแทนด้วยตัว L
Can anybody...
มีใคร
Uh, I...
เอ่อผม
I, I need your help.
มีเรื่องอยากให้ช่วยครับ
แหมใส่เรื่องนี้ แก
Uh, Mister Morales, is it?
เอ่อโมราเลสใช่ไหม
Uh, are you sure this isn't
เชื่อดีๆ
แน่ใจ นะ
นะ
something you can handle yourself?
ว่าเรื่องนี้จัดการเองไม่ได้
I'm sure.
แน่ใจครับ
เชี่ยส่งซิกส่งซิกแสบแสบ
Okay, class.
เอาละ นักเรียน
Uh, read chapter four,
เอ่ออ่านบท ที่สี่หรือห้า
five, or whatever.
ไปแล้วไอ้
Miles, I need this job.
ไม่ฉัน ต้องการงาน
The principal comes back and sees I'm gone.
นี้นะ
I'm gonna get fired.
คืนครูใหญ่กลับมาแล้วไม่เห็น ฉันฉันโดนไล่ออก
I know, but you gotta see this.
แน่ผมรู้นะแต่คุณต้องมาดูนี่
ชื่อ ไอ้ตัวเหี้ยนั่นแม่งมาแล้วแม่งเป็นเวนอมแล้ว บุ๊กลินวิชั่นอ่า ในชื่อไอ้นี่เขาอะคา
Marco, why today?
มาโก้ทำไมต้องวันนี้วันนี้อ่ะ
เดมี่ ชื่อ
I'm so getting fired.
อ๋อฟินมาโก้ กูโดนไล่ออกชัวร์
เอาแล้วไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะ
เฮ้
โหเหี้ยเรื่องโคตรดีเลย
นี่
โคตรเท่เลย
โดด โดดไปช่วยคนเนี่ย โดดเรียนโดดสอนเพื่อพิทักษ์โลก
กด อาร์ สองครับซ้อมไปก่อน
ทางหุ่น
Principal Evans already hates me for being late this morning.
ครูใหญ่อีแวนเพ่งเล็งเรื่องที่ไปสายก็บอกแล้วไงพี่
It's fine.
ว่าอะไรนะ ไม่เป็นไร
We'll be back before we know it.
อีกเดี๋ยวเราก็กลับมาแล้ว ดีเลยผมต้องไปตรวจใบสมัครเข้ามหาวิทยาลัยกับโรงเรียนก่อน
Finished your essay?
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ได้เริ่มเลย
Well,
โอ
let's get to the city and take care of Marco quick then.
้ งั้นเราก็รีบไป จัดการมาโก้ให้ไวเลย ที่อย่างปั่นเลยเถอะ
โอเคงามไปครับ โอ้ยหกร้อยกว่าเมตรครับที่แตกที่ แตนเลยค่อยดู
Hey, M J.
สภาพ
Hey guys,
เออเอ็มเจ
แวดล้อมก่อน
you might want to get downtown fast.
เฮ้หนุ่มๆ พวกนายอาจจะต้องรีบไปจากกลางเมืองกำลังหวนผ่านบรุกลินเจมสันให้คุณลงพื้นที่ทำข่าว
Still can't believe old Triple J is your new boss.
เหรอ ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าที่เป็น
Really loving the new regime.
ชอบเจ้านายใหม่นี่จริงๆ
You'll whip him into shape in no time.
เดี๋ยวเธอก็ทำให้เขาดีขึ้นเองแหละ
So, what's up with Marco?
ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับมา โก้
Been years since our last showdown.
ครั้งล่าสุดซัดกันหลายปีที่
According to witnesses, he was running down Broadway yelling nonsense.
แล้ว คนที่ พบเห็นบอกว่าเขาวิ่งไปทางที่อะไร นะ
They say he seemed angry and,
ตะโกนอะไรไม่รู้ท่าทางเขาดูโกรธ
and paranoid, delusional.
หวาดระแวงและจิต หลอน
He just
แล้วจู่ๆเขาก็ระเบิดออกมาเลย
exploded.
ให้ตายสิ หวังว่าเราจะ กล่อมเขาได้นะ
I've seen people lose control like this.
ฉันเคยเห็นคนที่เสียสติแบบ นี้
Be careful.
ระวังให้ดีนะ
Good thing there are two Spider-Men now.
ดีนะที่ตอนนี้เรามีสไปเดอร์แมนสองคน
Good luck.
Thanks, M J.
โชคดีนะ ขอบใจนะ เอ็ม เจ เราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เราทำมาไม่มีทาง
No way. They're untested.
ฉันยังไม่ได้ทดสอบมาเลยด้วยซ้ำเรียกว่าต้นแบบเลยก็ว่าได้
Barely prototypes.
ว่าแต่คุณเอามาไหม
No comment.
ไม่บอก ปีเตอร์ไม่บอกเฮียอะไรเลย
ชอบอยู่ตรงไอ้ ซับเขาเป็นรูปตุ๊กตาสไปเดอร์แมนเนี่ยนะน่ารัก
อืม ของปีเตอร์ก็เป็นสไปเดอร์แมนสีแดง ของไมค์ก็เป็นสไปเดอร์แมนรูปรูปหน้าสไปเดอร์แมนของไมค์ สีดำเลย
อ่า โอ้ยมันไปยาวเลยนะ เมื่อกี้ก็หกร้อยเมตรตอนนี้มึงมาอีกห้าร้อยเมตรกว่าเอาไประวัง
ระวัง คุณไม่เป็นไรนะ
Yeah,
ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเจอตัวเขาแล้วล่ะ
but I think we found him. Marco!
โอ้ยเหี้ย
มาโก้สไปเดอร์แมน ไม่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 เฮียดีนะกูหลบทัน นั่นไซแมนเหรอ เอ็ม เจ ไม่ได้พูดเล่น เราต้องช่วยเขาก่อนที่เขาจะทำร้ายคนอื่น หรือทำร้ายตัวเอง
นี่ทำร้ายตัวเอง
น่าจะโยนขนมให้เจ้ายักษ์นี่เล่นซะหน่อย โยนขนมให้ยักษ์ มีแผนอะไรไหม
นี่
คอยกวนมันไว้ ฉันมีแผน แผนที่อะไรวะ
ชอบ
โอ้ โอ้ตัวแล้วไง โดนทรายดูดไอ้เหี้ย เออโหขยี้
โอ้ยแม่งขยี้เลย คลัชคลัช
หลายปีนี้ยังผูกใจเจ็บอยู่เหรอ ลองไปเล่นโยคะสิ โยคะค่ะไป
เหี้ยคว้างกระเด็นเลย
โอ้โห เอี้ย
ไม่ตายเลยเนี่ย
สงสัยจะไม่ชอบโยคะว่ะ ทางไม่รู้เรื่องเลย
Never said it was a good one.
ไม่อ่านแล้ว
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแผนที่ดีสินี่ก็น่าเป็นวันที่สอนฟิสิกส์
อ่าเดี๋ยว
ไปสอนฟิสิกส์แต่ดันมีบทสนทนาที่น่าอึดอัดในห้องพักครู
ในห้องพักครู ใช้บันไดสิทุกคน ใช้บันไดสิ ได้ตัวแล้ว
อ่า
สไปเดอร์แมน มารับนี่หน่อยได้ไหม เดี๋ยวกูส่งให้แบบร้อนๆเลย
ไอ้เหี้ยมีสไปเดอร์แมนสองคนเลยคราวนี้
พูดเป็นเดลิเวอรี่เลยเฮีย มาช่วยแล้ว โอ้
โดนนะ
โห กลัวเละ
Mini Marcos?
มินิมาโก้เหรอ
ชื่อ
อยากทำได้แบบนั้นบ้างว่ะ มินิมาโก้
เออถ้ามีสไปเดอร์แมนตัวเล็กนี่น่ารักนะ
มินิสไปเดอร์แมนนะ
เออเป็น tiny สไปเดอร์แมน
วิ่งเกลื่อนเมืองเลย
Sandman just puked out some new friends.
อะไรนะ มันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ก็เห็นอยู่นี่อ่ะ มาช่วยกูเร็ว
อืม
เออ ช่วย
โอ้ดีเว้ย
ช่วยปีเตอร์จากมินิมาโก้ด้วย คุณปาร์เกอร์ครับ ขอโทษ นี่ใครพูด ครูใหญ่อีแวน
ผู้ใหญ่อีแวนไอ้เหี้ย
เออ ครู นี่ นักเรียนทุกคนอพยพออกจากห้องเรียนไปหมดแล้ว คุณอยู่ที่ไหน
เชี่ย
เออ
ผมหนีอยู่ครับไอ้เหี้ย
คุณปาร์เกอร์ คือผม
ไอ้เหี้ยโดนทิ้ง
ลืม ของไว้ในรถครับ
เชี่ย
นั่นเสียงอะไรล่ะ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ ขอจัด
โอ้ยยา
ลืมของไว้ในรถ กด กดอย่างนี้นะ
อ่าเอาต้องเอ้ยมันเลือกก็ได้ป่าวก่อนว่า
เปล่าเปล่าไม่กด
ต้องพร้อมกันจริง
ใช่ เออหรือหรือกดอ่า
ค้าง
กด แอล หนึ่งก่อนก็ได้
อ่าเล่นมึงเลยมาเซ
อ่า
ยังไงไปอ่านปั๊บ
กลับมาดูแลนักเรียนของคุณเดี๋ยวนี้
เอาแล้วไง
ไม่งั้นแล้วก็
อะไรวะ กดอะไรเคาน์เตอร์วะวง
วงกลม ยังเคาน์เตอร์ไม่ได้ มันยังไม่ได้สอน แค่วงกลมหลบไปก่อน
วงกลมหลบไปก่อน
อืม
คู่อย่างนี้ วงกลมหลบไปก่อน
เกือบถึงแล้วคุณเป็นไงบ้าง เออ ไมค์ กูใหญ่อีแวนโทรมาน่ะ ชิบหาย นี่ผมจะถูกไล่ออกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นายแค่โดดเรียน แต่กูอะทิ้งนักเรียนไว้ในเมืองที่เกิดเหตุฉุกเฉิน นั่นสิ คุณซวยแล้วล่ะ
เหี้ย งานเข้า
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ชิตไอ้เหี้ย โหแม่งอย่างมันเลย อ่าไปสับมือแน่ไหมสับไวไหม
ไอ้เหี้ยไอ้ไมค์มึงก็แค่เด็กโดดเรียนแต่กูอะครูไอ้สัตว์
เหี้ยมันจับนิ่งเลย ต้องรับผิดชอบดิใช่ไหมล่ะ
แซนแมน
เฮ้ยแม่งมาแล้วเว้ย
ฉันไม่เคยชอบชื่อนั้น
เชี่ย
ฉันรู้ว่านายโกรธฉัน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเว้ย อย่ามายุ่งกู แปลซับซับกูเอง ฉันอยากช่วยนะ แต่ต้องทนเจ็บก่อน เอาน้ำไปแดก
โอ้ย เมื่อตายมันเจอน้ำเป็นยังไงอย่างนี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตบล่วงเลยตบอย่างก็แมงวันไอ้เหี้ย
โอ้โดนแล้วโดน <laughs> โดนลาก
ลุมถึงลุมถึง
โดนลากลงไปตุ๋ย
ลุมกินโต๊ะ
อ่า
อ้าวเวรกรรมไหมเหี้ยมึงอยู่ไหนวะเหี้ย
มาแล้ว
โอ้โหโชว์
<laughs> เขาคงไม่ดีใจที่เจอหน้ากันสินะ นั่นสิ คงไม่ใช่พวกชอบรำลึกความหลังนะ อย่ามายุ่ง ไม่งั้นฉันจะฆ่าแกซะ มันไม่ฟังเลย เราต้องเล่นให้หนักแล้ว มันเกลียดน้ำ
เอาเหี้ยมาแล้ว
ตอนนี้ถ้ามันเปียก งั้นมันก็คงไม่ชอบไฟฟ้าเหมือนกันสินะ นี่ไง สายชุ่มน้ำ
โอ้ วะ
กับ สายฟ้า
เชี่ย ไม่อย่างแรง
ว้าวเจ็บจนจุกเลยล่ะดิ
โอ้
เราต้องใช้น้ำมากกว่านี้
หนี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 
ผมจะยิงใยใส่มันไปก่อน ไม่เป็นไรนะ
เชี่ยเป็นรูเลย
มันมึนแล้ว ยิงเลย ยิง ยิงกูยิงอยู่ กลัวขโมยทรายมันมาใช้เนี่ย มีใครสั่งน้ำหรือเปล่าครับ
ชื่อ
ไอ้คนส้นตีนไอ้เหี้ย
เล่นน้ำเป็นแท้งเลย
บึ้มสไปเดอร์แมนระวัง ไม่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 โอ้โห
ไม่ไม่
ปิวโอเวอร์ชิบหาย ไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยรอบนี้ไกลจัด
เออ ปิวโอเวอร์จัดไอ้เหี้ย
เอ้ยเด้งกลับเว้ย
ผมหาทางอยู
กูว่าแล้วไอ้หมัดยางยืดตัวเมื่อกี้
่ กลับสู่สังเวียนเดือดไอ้เหี้ย เย็ดเค
เหี้ยแขนแม่งหลุดเหี้ยภาพสวยชิบหายเลยว่ะ
อย่างเท่เลย แขนไปคลิปตันเลย กำจัดผมไม่ได้ง่ายๆหรอก ได้เวลาให้ เกงกี้ไล่เวทมนต์แล้ว เพื่อนนี่มันบ้าชัดๆกูรู้น่ะ
เหี้ยไอ้เกงกี้ยังอยู่
แต่ฟังนะ เราต้องการแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ใกล้วอลสตรีท ขอกูค้นแป๊บดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อน ขอบคุณด้วยครับคุณปาร์เกอร์ได้เลย ฮะ เดี๋ยวนะ ว่าไงนะ เกงกี้รู้เหรอ เกงกี้รู้ทุกอย่างเลยไมค์
เชี่ย
แถมเมื่อกี้เรายังทำตัวแปลกๆสุดๆในห้องเรียนด้วย รู้งี้กูไม่มาสอนในโรงเรียนเด็กพิเศษดีกว่า ปีเตอร์บอก
ไอ้เมื่อกี้เขามี เหมือนนักข่าวมีภาษามือด้วย ครูภาษามือครูภาษามือ
โรงเรียนไหมนี่ไงโรงเรียนมันโรงเรียน หลักนะ
โบ เด็กฉลาดจริงทำไมมันไม่รู้ว่าไอ้ไอ้สองคนนี้ทำตัวผิดปกติ
เอาไปกินมันรู้
ไอ้เหี้ย
มันรู้แต่มันแค่ไม่รู้ว่าไปไหนกันไง
ก็ก็ใช่เลย
แต่เกนจี้รู้เกนจี้มันรู้เลยอ่ะสไปเดอร์แมนพยากรณ์อากาศหน่อยโอกาสฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เกนเกนจี้มันมันมันเป็นเพื่อนสไปเดอร์แมนเอ้ยมันเป็นเพื่อนไมล์มอร์เลสเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แต่มันตอนแรกมันยังไม่รู้ไงว่าปีเตอร์เป็นสไปเดอร์แมนแต่เดาเอามันน่าจะเห็นจากเมื่อกี้ที่ออกไปพร้อมกันน่ะ เกนจี้ก็เลยน่าจะรู้เลย นี่พวกเรา เอาแทงน้ำบนตึกมีไอ้ที่อะไรสักอย่างในนั้นมีน้ำเป็นหมื่นแกลลอนเลย
นู่น
เข้าใจละขอบใจนะเกนจี้
เออเกนจี้ช่วยได้เยอะ อะไรมีเกนจี้อยู่ด้วยเหรอในห้องเมื่อกี้นี้อย่าไปยุ่งดีกว่าพวกมัน
อย่ายุ่งจะดีกว่าเออมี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 เกนจี้อยู่
Still think we got him right where we want him? I admit I may have spoken too soon.
เมื่อกี้อ่านไม่ทัน ก็ยอมรับแหละว่าพูดเร็วไปหน่อย
And he's definitely getting bigger.
แล้วมันก็ตัวใหญ่ขึ้นอีกโอ้โหกูหลบไม่ทันปีนขึ้นไปเรื่อยๆเราใกล้ถึงแล้ว
โอ้ภาพแม่ง
แทงน้ำ
โอ้
โอ้โหว้า
อ้าว
โอ้โหรีโอระบบฮัทเสีย รีบูตกำลังสำเร็จสไปเดอร์แมนโอ้กูว่าไม่ไม่สไปแล้วไอ้สัส
ไปแล้วตัวจ้อยตัวจ้อย
I just wanted to live normal,
เชี่ย
แค่อยากใช้ชีวิตปกติ
like everyone else.
อย่างคนอื่นเขา
The way, Marko.
แต่แบบนี้มันไม่ถูกนะมา โก้
For a guy like me,
สำหรับคนอย่างกูน่ะ
there is no other way.
มันไม่มีวิธีอื่นหรอก
โอ้
เวนอมพันป้าง
โอเค อ้าวคราวนี้จะเล่นเป็นไม้เหรอเนี่ย
น้ำทรายแม่งเปียกโดนสายฟ้าแล้วแม่งแข็งเลย
เชื่อ เกิดอะไรขึ้น
Just keep going up and I'll meet you at the
เนี่ย
นายปีนต่อไปเลยแล้วค่อยไปจัดการแทงน้ำนั่นเป็นโอกาสเดียวของเรา
เฮีย อ๋อภาษาแม่งแข็งมันก็ได้นี่ไปเองเลยจบ อะไรวะ
กดสามเหลี่ยม
กดอะไรยิงวะลูก
กดสามเหลี่ยมกดปุ่มนี้ยิงใหญ่
อา หนึ่ง
ได้
อ๋อเพราะตั้งแต่เล่นมันยังไม่ได้ยิงใหญ่เลยเนี่ย
ดึงแทงน้ำดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ลบลบลบสวย
ดูอ่ะ
Where are you, Pete?
คุณอยู่ไหนอะพีท มานี่เลย นายอยู่ข้างในวะ
Guess he's busy.
ดูท่าน่าจะกำลังยุ่งต้องสู้กันยาวแน่ถ้าไม่ใช้แทงน้ำนั่น
What the fuck สอนฮิวอ่ะหรือไง
สอนฮิวสอนฮิว นี่สอนฮิวแม่งให้เราเจ็บเลยอะ
อ่ากดลงครับ ไปคานต่อมึง
ระบบแบบเดิมหลอด focus bar ไง
ไอ้เหี้ยกูไม่ฮิว
แต่แค่อยากมีชีวิตปกติ
มึงให้กูฮิว
แกทำได้นะ ตอนนี้มันสายไปแล้วเว้ย
โอ้ยถ้ามึงพังทั้งเมืองนี้
โอ้ชิบหายแล้วโอ้ไม่ใช่ไมค์ไม่ได้พูด กูพูด
อ่าเขาสอนใช้ปูนนี้ ผมก็เล่นต่อเป็นชามมันจะให้ทำไง
สอน finishing move นั่น
อ๋อก็เลือกเอาเหมือนเดิมครับ ว่าเราจะฮิวหรือเราจะนี้
Why couldn't
ฮะ
ใช่
Marko just make sandcastles instead?
เวนอมพัน แต่เวนอมพันหลอดเปลี่ยนใหม่เป็นหลอดแถบตรงนั้นแทนใช้ระบบ cooldown แทนไม่ได้ใช้ระบบหลอดแล้วเมื่อก่อนใช้ระบบหลอดใช่ไหมล่ะ หลอดอยู่ข้างเลือดอะ
โอ้ไม่ไม่ทันได้ดูเลยเชื่อไม่กล้าดูเลยตอนนี้
เมื่อก่อน
ชั่วโมงเนี้ยเชื่อไอ้เหี้ยมันมากันยุบยับเลย
ยังกี้คอยช่วยปิดเรื่องลูกแล้วใช่ไหมใช่ครับแต่ผมต้องไปคุยกับที่ปรึกษาหลังจากนี้แล้วครูใหญ่ก็คิดว่าผมโดดเรียนฟังแม่นะเดี๋ยวแม่คุยกับครูให้ครูใหญ่ให้แต่ตอนนี้นิวยอร์กต้องการลูกแม่เจ๋งที่สุดเลยแล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะ
ชื่อ เออ
รักลูกนะไอ้เหี้ยแม่มายมันรู้ได้ไงว่ามายเป็นสไปเดอร์แมน
อ่ะมันมันมัน เมื่อกี้ในในฉากไตเติ้ลมันไปช่วยแม่มันไปอะไรอย่างนี้ไงตอนท้ายอ่ะ
อ๋อ
แสดงแม่มันอาจจะรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เวนอมพันโอ้โหโดนหมดนะ
ไว้นั้นพันมันอยู่ตรงไหนวะนะ
เออนี่อยู่ตรงนี้เป็นคนหลอด cooldown
ไม่ใช่อ๋ออืมแล้วไอ้ไอ้ข้างบนหลอดข้างบนน่ะ
มันก็แค่หลอด focus bar
ก็คือเราจะฮิวหรืออะไรแบบนี้ก็คือหลอดข้างบนหลอดเดียวเนี่ยนะสั้นๆเนี่ยนะ
ใช่ ใช่เรายังกากอยู่
โอ้ยเฮียเท่าหางวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวพยายามจะจับพุ่งอย่างนั้นสองมืออะ
กดสามเหลี่ยมมัน กดสามเหลี่ยมมันจะพุ่งเข้าไปตบ สามเหลี่ยม
ทำให้ดึงมาเฉย
สามเหลี่ยมทีเดียวถ้าเตะยิงใยใส่มันมันก็จะนี่กดดึงดึง
นี่ไงเหี้ยภาพแม่งเจ๋งว่ะ
ดึงไฟฟ้ามาดิดึงไฟฟ้ามา
ไฟฟ้าสถิต เอาไปขี้ได้ ผมแม่งเจ๋งว่ะ มันทำแบบเฮียลื่นไหลมากเลย
มันฟิสิกส์เลย
ลื่นไหลไม่ไหลเฮียดูไม่ทัน เริ่มให้กูโฟกัสอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไปนู่นไปนู่น
ไป
มันฟิสิกส์เคมีชีวะของจริงเลยนะ
แล้วมาให้ L สอง อาร์ สอง พร้อมกันเพื่ออะไรวะทั้งทั้งสามเหลี่ยมมันก็มี
มันพยายามจะกิน
มันพยายามจะกินผมแดกเข้าไปละเป่ามา
ให้น้ำมันแดกแทนละกัน
ชี้
อยู
นี่ลาดห่น้าไปเลย
ลวง
ลาดหน้าที่ปฏิ
โอ้
Did we do it?
สำเร็จไหมพีท พีเตอร์
Nope.
กูว่าไม่
เฮ้ยไม่
ลา ปีเตอร์ ใช้ของเล่นใหม่เลย
เอาดีไปของเล่นใหม่ไอ้เหี้ยแล้วไม่ยอมบอก
The suit's last software patch wasn't
software patch ล่าสุดของมันยังไม่เสถียรแต่ว่า
goes nothing!
ไม่รอดก็ล่วงแล้วงานนี้
วิ่งสูตรอ่า
โอ้โห
The web wings?
เว็บวิงเหรอบินได้ด้วย แต่งานยังไม่จบนะ มาโก้อยู่ที่ท่าเรือสี่ มันจะถ้าเกิดมาใช้ไฟทั้งหมดนั่น คิดว่าคงได้ไปแล้วล่ะ รีบมาด่วนเลยไหม ได้ผมเห็นมาแล้วจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่
แบบเรียนเลยมาที่ทั้งท่าแล้วมั้งเหินขึ้นเหินขึ้นยังไงวะ
ตาย
What did I just get myself into?
กดสามเหลี่ยม โอ้โห ทำไมตรงนี้เตี่ยโดน damage หมดเลยเนี่ย
You gotta calm down, Marko! Innocent people are in danger!
สามเหลี่ยมโลบวงกลม ทำไมตรงนี้เตี่ยโดน damage หมดเลย
They wouldn't listen to Marko.
เตี่ยก็
พวกมันไม่เห็นหัวมาโก้
ยังงงงงอยู่
แต่ต้องเห็นหัวไซแมน
สามเหลี่ยมกูว่าแล้วไป
คุณงงว่าตรงนี้ฉากเมื่อกี้เนี่ยโคตรเท่เลยแต่เตี่ยโดน damage ตรงนั้นอะ
จริงป่ะ
ถ้าเตี่ยไม่โดน damage แม่งจะเท่สัตว์แม่งจะลอดรูตึกพอดีและหลบรถอีกทีหนึ่ง
เหรอ
ใช่
ก็มัน
ตรงนี้ก็ไม่ค่อย
บังคับยังไงวะ
เย็ดเค
Miles!
ไม้แม่งบิน มาเลย
One and only.
ไม้หนึ่งเดียวคนนี้แหละ
แสดงเขาทำมาให้มันเป็นอย่างนั้น
Any ideas?
แต่เตะสึกไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ไงเขาทำมาให้มันเป็นอย่างนั้นแต่เตี่ยดันไม่เล่นงั้น
เพราะเตี่ยคือคนอะไร
Yeah.
คนแปลกไม่ใช่
Class is back in session.
คนแปลกหรือคนอ่อน ไปเอาละครับผมอันนี้คือเขาทำอะไร
Marko's storm is generating a lot of electricity!
แต่ไม่ยังไม่ได้นี้มา จะใช้ นั้น
What happens to the surface tension of sand if you turn up the voltage?
เกิดขึ้นที่อะไรอะไรขึ้นที่อะไรวะ ใช้ฟังมาแล้วอีกรอบนึง
You're right. Like when I shot the mini.
เฮ้ยอ๋อโอเคเขาสอนใช้
A plus!
ท่าร่วมกัน
You absorb enough energy. I'll shoot it right at him.
นั่นไงอ๋อ คราวนี้มันจะไม่ใช่เวนอมพันไม่ใช่เอ้
You want me to get hit by lightning?
ยอ๋อเราเล่นเอ๊ะเราเล่นตัวเหี้ยอะไรอยู่วะอ่ะ
Can you handle it?
เราก็ปีเตอร์
กูจะไปไหนเนี่ย
มาสอนเราใช้สไปเดอร์แมนบาลาด
นี่ไงล่ะพอกดแล้วเนี่ย
แอล หนึ่งและสี่เหลี่ยม
อ๋อกดอยู่ที่หน้ามันไม่ได้ไม่ดีวะ โอ้ยมันจะสลายตัวแล้วคิดมาชัด
พุ่งไปเลยหนีไปเลยตรงนั้นหนีได้หนีไปหามาโก้
งงวะ หนีเลยเหรอ่ะไหนกำลังมันใช่ หนีเลยนะ
ตรงนี้หนีได้หนีไปหามาโก้
ภาพกำลังงามเลยเนี่ย ไม่ฮะ
ไปต่อเรื่อยๆเลย
อ้าวกดสามเหลี่ยมแล้วนี่ว่าพ่อมึง
กด อาร์สอง อาร์ สอง แอล สอง
Now or never, Spider-Man!
ลงใหญ่แล้ว นะ
Time to move!
ใช่
แอล สองคืออะไรวะ เอ้ยไอ้ควยเดี๋ยว <coughs> มันมี
Because we promised to protect this city!
มันมีแต่ R R R สองดิ
อาร์ หนึ่งแอล หนึ่งพูดผิด
ฮะหนึ่งเยอะเหรอ เนี่ยนะหนึ่ง
อาร์หนึ่งแอล หนึ่ง กดพร้อมกันกดคู่เวลามันมีไอ้แถบๆขึ้นอะ
เหี้ยอะไรวะ งงหมดเลย
อะไรเตี่ยเล่นอะไรของเตี่ยเนี่ย
แถบอะไรขึ้นวะ งงว่ะ
ฉากดีๆหายหมด
สรุปมัน R มันปุ่มที่อะไรกันแน่เนี่ยงงงนะ
ฉากดีๆหายหมดเลย
ก็มันกดอะไรโยนใหญ่ยังไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อตามตึกนะ
We good? We're good.
อ่ะพร้อมนะพร้อม ช็อตแม่งเลยอะไรมันโดนน้ำไปแล้วเหรอวะ มันโดนน้ำแท้งใหญ่นั้นไปแล้วนี่หว่าเออว่ะ
ใช่ไง
ไอ้เหี้ยแล้วมันอ๋อมันเอาไอ้อุปกรณ์นี้ก็คืออุปกรณ์ที่มันเตรียมมาถูกป่ะ
เว็บวิงอุปกรณ์ที่มันเตรียมมา
อ่ะแล้วไอ้เมื่อกี้มันเอาที่อะไรมาติดข้างหลังวะน่ะ
ก็ขาแมงมุมมึงอยู่แล้ว
อ๋อแล้วมันใส่ไฟฟ้าเข้าไปอีกถูกป่ะ
ใช่ใส่ไฟฟ้าจากไม้
ชื่อ
ตายเข้าไปทุกซอกทุกมุมเลย
เดี๋ยวไอ้ตัวมันจะต้องล่วงอยู่ตรงไหนสักตรงเดี๋ยวว่า
อืม
อ้าวเฮียโดนจับแล้วกลวยไม่ได้ล่วงอยู่ตรงไหนแล้ว มาโก้ทุกอย่างจะต้องโอเค
Haven't been okay
มันไม่โอเคสำหรับกู เว้ย
for a long time.
มานานแล้วแหละ
If you need help, all you have to do is ask.
ถ้านายอยากให้ช่วยก็บอกมาได้เลยนะ
You're the ones
พวกนายนั่นแหละ
who are gonna need help
ที่ต้องให้กูช่วย
when they come for you.
ตอนที่พวกมันมาตามล่า
อ๋อเอาแล้วเดี๋ยวแสดงนี่ต้องมาช่วย เดี๋ยวไม่ไอ้เฮียพวกนี้ไปแหกคุกซะ
ตามล่าเรา
เวนอมแม่งมาแน่ ชัวร์ครับ โดยเดี๋ยว
เพียงว่าคำว่าตามล่าไม่น่าใช่เวนอม
น่าจะเป็นตัวอะไร
กูว่าแล้วไม่ใช่เวนอมจริงๆเครเว่นแน่นอน
หกเดือนก่อนหน้านี้ครับ อือหือทรงผมของเขาไอ้เหี้ยไปตัดที่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงไอ้ดุ๊กนี่ไง ทรงผม เป็นไงทรงนี้ไง โอ้ย ภาพแม่งเอาเรื่องอยู่ไหม โอ้ภาพแม่ง ทำดีเลยครับ
You grow slow in your old age, Sergei.
แก่แล้วช้าลงนะเซอร์เก้ แทงตวบ
ผ้าครับ
A fate you will not share.
ส่วนแกไม่ได้อยู่จนแก่หรอก
I've been in your shadow for hours,
กูสะกดรอยมึงมาเป็นชั่วโมงละ
but you sense nothing.
แต่มึงกลับไม่รู้ตัว
Pathetic.
สมเพชว่ะ ทุยกูแถมให้
<laughs>
โอ้โห คอกรอบดีนะนึกว่าหมูกรอบ
ไอตัวนี้คืออะไรเครเว่น
อืม Kraven the Hunter
I asked for an equal,
นักล่า
ให้หาคนที่มีฝีมือทัดเทียมกับ กู
and this is what you find.
แต่ กลับหามาได้แค่นี้นะ
Sir,
แต่มันบอกแบบนี้ท่านครับ
perhaps
ลองไป
a new hunting ground.
สนามล่าแห่งใหม่ดูไหมครับ
ชิ
Black Cat Prowler Wasp ที่อะไร Sandman Vulture
แม่งมาแล้ว
Lizard Spider
มาล่าไอ้เหี้ยพวกนี้แล้ว
Light the fires.
จุดไฟเลยเว้ย โหแม่ งออกล่าแล้ว
The great hunt begins.
การล่าครั้งใหญ่เริ่มขึ้นแล้ว เยฟเคกูรู้แล้วไอ้ไซแมนมันพูดถึงใคร
พูดไหนคนนี้ไอ้เครเว่นไงล่ะ
อืม
โอ้เข้าเรื่องครับ
เยสสไปเดอร์แมนสอง ครับ
อ่าโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันสำหรับ part แรกนะแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุย part ต่อไปต่อแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพอพ้นอาจจะต้องพ้น cutscene ตรงนี้บ้างนะเพราะมันต้อง save หน่อยหนึ่งนะ
อืม
ฝากกดไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับผมนะ พ่อลูกเล่นเกมตอนนี้ลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วครับ อ้าวว่าไงลูกชายอ่านดูเองเลย
แอปล่ม
Pete, you seeing this?
พีทคุณเห็นนี่หรือยัง แปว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  ปีเตอร์อยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยลัดเลาะซอกน่าดู
Hold on a sec, Miles.
โคตรไกลแป๊บหนึ่งนะไมค์
ช่วยคนอ่า จากเหตุเมื่อกี้นี้
I got it. You're gonna be safe.
ไป
โอ้ว้าว
มาช่วยแล้วครับปลอดภัยแล้วครับ
เออ
แหม
เดลี่บู เกอร์เลย
Yeah, same here. Hey, Ganke?
เออทางนี้ดีเหมือน กัน
I know, I know.
และเกนกี้ผมรู้ผม
The whole city's telecom network is down.
รู้เครือข่ายมันล่มทั้ง เมืองเลย
What's happening to the requests that are coming in?
งั้นคำขอที่ชาวเมืองส่งเข้า
They'll all get queued, but...
มา ระบบจะให้รอคิวแต่
โอ้
เดี๋ยวนะ
I'm gonna try a workaround.
เชี่ย
เดี๋ยวผมลอง หาทางแก้ขัดไปก่อน
Work fast.
ให้ไวเลยมึง
อ่าโอ้ก็แม่งเมืองแม่งพังขนาดนี้ระบบระบบแม่งล่มหมดส่วนคน ที่แบบเดือดร้อนมีรอ
Right before the app went down, I saw a
คิวด้วยโอ้ เออมันแก่กันหมดเลยว่ะ
Liberty and Broadway.
อ่าโอเคครับ
โอเค จบ
อ่ายังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอเจอกัน part สองแน่นอน
ครับผม
อ่าขอให้ชมคลิปอย่างสนุกครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ